เหลือเวลาแค่ปีนี้นะคะ ก่อนที่ปี 2569 จะกลายเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ของวงการพลังงานในบ้านเราค่ะ
YWORLD
เพราะกองทุนน้ำมันนะคะ จะหยุดชดเชยราคาเชื้อเพลิงชีวภาพ ไม่ว่าจะเป็นไบโอดีเซลหรือเอทานอลค่ะ แต่ใช่ว่าเราจะเลิกผสมเชื้อเพลิงชีวภาพในน้ำมันไปเลยหรอกนะคะ เพราะจริงๆแล้วค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือราคาขายปลีกน้ำมัน อาจจะพุ่งสูงขึ้นไปอีกค่ะ เนื่องจากราคาวัตถุดิบชีวภาพตอนนี้สูงกว่าน้ำมันปกติถึง 2 เท่า ซึ่งการผสมเชื้อเพลิงแทนที่จะช่วยลดต้นทุนกลับกลายเป็นทำให้ราคาสูงขึ้นแทนซะอย่างนั้นค่ะพูดถึงบ้านเรานะคะ ตอนนี้มีน้ำมันเชื้อเพลิงชีวภาพหลักๆอยู่ 2 ประเภทค่ะ คือไบโอดีเซลที่ได้จากพืช เช่นปาล์มมะพร้าว แล้วก็แก๊สโซฮอลที่ได้จากการผสมเบนซินกับเอทานอล หลายคนอาจคิดว่าเป้าหมายของการผสมเชื้อเพลิงชีวภาพ คือการช่วยเหลือเกษตรกรใช่ไหมล่ะคะ แต่จริงๆแล้วค่ะ มันเป็นเพียงผลพลอยได้เท่านั้น จุดประสงค์หลักจริงๆก็คือ ต้องการลดต้นทุนนำเข้าน้ำมัน และเพิ่มปริมาณน้ำมันในประเทศมากกว่าค่ะ เมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน 2567 รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน คุณพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาค ได้ประชุมกับคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงาน เพื่อหาทางแก้ปัญหาราคาน้ำมันที่สูงขึ้น จากราคาน้ำมันปาล์มดิบหรือ CPO ที่ปรับตัวสูงขึ้นมาก ส่งผลให้ราคาไบโอดีเซลพุ่งไปถึง 48 บาทต่อลิตร สูงกว่าเนื้อน้ำมันเกือบ 2 เท่าค่ะ ทำให้ต้นทุนราคาน้ำมันดีเซลสูงขึ้นตามไปด้วยค่ะ เพื่อบรรเทาปัญหานี้นะคะ คุณพีระพันธุ์ค่ะ ได้ตัดสินใจปรับสัดส่วนการผสมไบโอดีเซลจาก B7 เป็น B5 โดยมีผลตั้งแต่วันที่ 21 พฤศจิกายนนี้ค่ะ การปรับครั้งนี้นะคะ จะไม่ส่งผลกระทบต่อเครื่องยนต์ และยังช่วยควบคุมราคาขายปลีกน้ำมันให้คงที่ขึ้นอีกด้วยค่ะสำหรับน้ำมันดีเซลหมุนเร็ว B20 นะคะ ก็จะมีการผสมในสัดส่วน 19-20% ค่ะ และเพื่ออนาคตที่ยั่งยืนนะคะ คุณพีระพันธุ์ค่ะ ยังได้เสนอแนวคิดที่จะยกร่างกฎหมายใหม่ที่คล้ายกับพรบอ้อยและน้ำตาล เพื่อบริหารจัดการปาล์มน้ำมันในประเทศให้มีเสถียรภาพและสอดคล้องกับผลประโยชน์ของเกษตรกรและอุตสาหกรรมมากขึ้น กฎหมายใหม่นี้นะคะ จะช่วยให้การผลิตและจำหน่ายปาล์มน้ำมันมีประสิทธิภาพและยั่งยืนค่ะ และที่น่าสนใจเลยนะคะ ก็คือท่านพียังเล็งเห็นถึงการพัฒนาเชื้อเพลิงในอนาคตอย่าง Sustainable Aviation Fuel หรือ SAF ซึ่งจะเป็นเชื้อเพลิงที่ช่วยลดมลพิษและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม นอกจากจะเป็นการพัฒนาเพื่ออนาคตแล้วนะคะ ยังสร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุนทั้งในและต่างประเทศอีกด้วยค่ะ ผลงานเหล่านี้ของคุณพีระพันธุ์นะคะ เป็นมากกว่าแค่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แต่ยังเป็นการวางแผนระยะยาวเพื่อให้ระบบพลังงานของไทยแข็งแกร่งและยั่งยืนค่ะ
YWORLD.